เจ็ด บทเรียนนั้นมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นเรื่องแรกเลยละกันนะครับ เรื่องแรกก็คือว่า คุณธนินเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ คีย์พอยท์ที่น่าสนใจก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ คุณธนินเองเนี่ยนะครับ อายุเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ แต่เขาเองเนี่ยยังลงเรียนนะครับ ลงเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับ เขาได้ไปลงเรียนคอร์สนะครับ ฝึกอบรมนะครับ กับคุณแจ็คหม่า เห็นไหมครับ ว่า ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจขนาดไหนนะ โอ้โห ใหญ่โตขนาดไหน เขายังไปลงเรียนนะครับ ท่านธนินไปลงเรียนกับคุณแจ็คหม่า แล้วก็ คุณธนินยังยกให้ทางคุณแจ็คหม่าเนี่ยเป็นอาจารย์นะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจอีกด้วยนะครับ ต้องบอกว่าการตัดสินใจการลงทุนของ CP หลายๆครั้งเนี่ย เป็นการประเมินต่อยอดโดยการที่เห็นเห็นลักษณะของเห็นโอกาสนะครับ จากที่ได้มีการพูดคุยกับคุณแจ็คหม่านะครับ เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ